สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้นามมีมีดหลวงพ่อเดิมกับ หลวงพ่อลุงมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกนะคะ วันนี้หลวงพ่อเดิมมีดแนวควานช้างนะคะ ด้ามรวมฝัก 16 นิ้วกว่าๆนิดนึงนะคะ เป็นควานช้างนะคะ นี่หลวงพ่อเดิมยุบต้นๆเลยนะคะ ทุกท่าน ค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าอันนี้ รัดไว้ใหม่นะคะ เพราะว่าที่เขารัดไว้ มันผุพังแล้วก็ ชำรุดค่ะ เพราะว่า มีดหลวงพ่อเดิมเล่มนี้ยุบต้นๆนะคะ ทุกท่าน ยุบต้นๆเลย เพราะว่าผ่านการใช้งานมาแล้วค่ะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ อันนี้ก็รัดด้วย กลั่นอันนี้เหล็กดำนะคะ ทุกท่านอาจจะเป็นเหล็กดำเนาะ นี่ค่ะรอย ซ่อมแซมรอย ชำรุดค่ะ ยุบต้นๆนะคะ ทุกท่านหวายนี่รัดใหม่ เรามารับชมทั้งในกันนะคะ ค่ะ เฉพาะใบมีด น้ำเจ้าวัดให้ได้ชมกันเลยนะคะ เฉพาะใบมีด 9 นิ้วครึ่งค่ะ ทุกท่าน 9 นิ้วครึ่ง ค่ะ นี้ยุบต้นๆนะคะ รอยใช้งานผ่านการใช้งานมายาวนาน แล้วก็เป็นลายโพเต็มใบนะคะ ทุกท่าน โพเต็มใบ ค่ะ นี่ค่ะ รอยเลือดรอย กระหนกลายดอกกระหนกดอกไม้นะคะ ทุกท่าน นี่ค่ะโพเต็มใบถึงจะ ผ่านมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วก็ยังคงความ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังค่ะข้างไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ทุกท่าน นี่ค่ะ ไม่สั่นไม่คลอนยัง แน่นอยู่เลยค่ะ ด้ามไม้ก็เป็นไม้มงคล ไม้มงคลไม้ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกท่าน ค่ะ สวยงามค่ะ ผ่านการใช้งานมายาวนานเป็นร้อยกว่าปีนะคะ ปลายมีดก็จะเป็นอย่างนี้ ค่ะ นี้ ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนี้แต่ว่าพุทธคุณของท่านนี้ ปราบพวกผีปีศาจนะคะเขา ขึ้นเขาขึ้นป่า หรือว่าเดินทางค่ะ เป็นพรานป่าอาจจะเป็นนายทหารค่ะ เขา มีมีดหลวงพ่อเดิมเล่มนี้เล่มเดียวไปไหนมาไหน ได้ ทั่วประเทศเลยนะคะ ทุกท่านขึ้นป่าขึ้นเขาขับรถไม่ว่าจะเดินทางใกล้ไกล กลางค่ำกลางคืนนะคะ ทุกท่าน ค่ะ สวยงามมากแต่ เก่าแก่ก็เป็นประมาณนี้อายุประมาณ100 ปีก็จะสภาพนี้แหละค่ะทุกท่านผ่านการใช้งานมาแล้วเนาะยุบต้นๆค่ะ มีดหลวงพ่อเดิมยังเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ อยู่เช่นเดิมค่ะทุกท่าน ใครมองหาอยู่หรือว่า อยากบูชาไปไว้ติดบ้านติดรถ หรือบูชาไปไว้ที่ร้านนะคะทุกท่าน ค่ะใครดวงตกหรือว่ามีเคราะห์หรือว่า ค้าขายค่ะ บูชาท่านไปไว้ปกปักรักษา ค่ะจะเดินรุ่งเรืองทำมาหากินขึ้นค่ะ จะทุกท่านมีสิทธิ์ เป็นเจ้าของนะคะบูชาไปไว้นะคะทุกท่าน ชีวิตเราจะไม่ตกต่ำนะคะ มีแต่จะเพิ่มพูนขึ้นธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองค่ะ เรามารับชมมีดเล่มที่สองนะคะ อันนี้หลวงพ่อลุ่งค่ะทุกท่านด้ามไม้ฝักไม้ค่ะ น้ำให้ชม ด้ามรวมฝัก8 นิ้วนิดๆนะคะเฉพาะใบมีด5 นิ้วค่ะทุกท่าน อันนี้หลวงพ่อลุ่งนะ จะเฉพาะใบมีด5 นิ้วอันนี้ก็ ยุบต้นๆเช่นกันค่ะเพราะว่า ลวดนี่ตรงนี้ชำรุดค่ะเขาทำหวายขึ้นมาใหม่เราหวายถักรัดขึ้นใหม่นะคะ ด้ามไม้มงคลค่ะดูด้ามไม้ อันนี้ยุบต้นๆแน่นอนค่ะทุกท่าน มีดหลวงพ่อลุ่งนะคะทุกท่านท่านใดมองหาหรือว่า อยากบูชาเอาไว้ติดตัวค่ะพกพาสะดวกสบายค่ะเล่มนี้ ค่ะ ใส่กระเป๋าไว้หน้ารถใส่เก๊ะรถหรือว่าผู้ชายก็จะใส่กระเป๋าเป้สะพายทั้งหน้ากระเป๋าคาดเอว ค่ะ เราจะค้าขายหรือว่าเราจะเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยนะคะรอดปลอดภัยเรามาชมข้างในกันนะคะ ค่ะ หลวงพ่อลุ่งนะคะทุกท่านนี่ยุบต้นๆนะคะ เสมาเปลวเพลิงนะคะทุกท่านลายสวยงามมาก ยังคงความ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง ดูสิค่ะ มวลสารนะคะดูใบมีด ใบมีดเป็นเงาค่ะ มวลสาร มีดศักดิ์สิทธิ์มีดอาถรรพ์นะคะทุกท่านเนี่ยความ คงความแต่ว่ามองแล้วแบบว่า สมัยก่อนนะคะก็จะมี มวลสารผสมกับเหล็กที่เรามาปลุกเสกนะคะทุกท่าน ไม่สั่นไม่คลอนนะคะยังคงความแข็งแรง ไม่สั่นไม่คลอนขนาด เป็นร้อยกว่าปีแล้วนะคะทุกท่านลายยังเห็นชัดยังสวยอยู่เลย ค่ะอันนี้ยุคต้นๆนะคะ ดูด้ามอยู่ยังคงความเดิมๆอยู่เช่นเดิมนะคะ แค่เปลี่ยนแค่หวายตรงฝัก นี่ค่ะ ฝั่งนี้ค่ะก็ตะกรุดตรงนี้นะคะ เงินทองนาคนะคะ ทุกท่าน หลวงพ่อลุงท่านจะมี จามไว้ตรงนี้นะคะ ฝังตะกรุดไว้ตรงนี้นะคะ ทุกท่าน ค่ะ เล่มนี้สวยงามมาก ทุกท่านใดมองหาอยู่มีใจรัก หรือว่าอาจจะพูดคุยกับน้ำโทรมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน อันนี้เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์เหมือนหลวงพ่อเดิมเลยนะคะศิษย์พี่ศิษย์น้องแล้วก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันด้วยค่ะครูบาอาจารย์เดียวกัน ค่ะ อันนี้ ใครดวงตกลมพัดลมเพ ใครโดนของเราเอาไปทำนิมนต์น้ำมนต์นะคะ น้ำมนต์อาบอธิษฐานจิตแล้วทำน้ำมนต์อาบ ทำน้ำมนต์กิน หรือว่าลูกเล็กเด็กแดงเกิดมาเลี้ยงยากหรือว่ากระจองงอแง เราบูชามีดเล่มนี้ไปทำน้ำมนต์ให้ลูกให้หลานเราอาบหรือว่า บางคนเกิดมาแล้วก็เอาโรคอภัยมาด้วยหรือว่าโดนของหรือว่า ลมพัดลมเพนะคะ ทุกท่าน เล่มนี้เลยนะคะ พกใส่กระเป๋าเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ สะดวกสบายค่ะไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่นะคะ ทุกท่านใส่กระเป๋าตะพายได้เลย ค่ะ บูชาไปไหนมาไหนขึ้นเหนือล่องใต้หรือว่าเดินทางกลางค่ำกลางคืนนะคะ หรือว่าไปนอน ไปเที่ยวไปนอนป่านอนเต็นท์นอนตามเขาค่ะ อธิษฐานจิตแล้วก็ เอามีดกรีดนะคะกรีดตรงที่เรานอนรอบแล้วก็ สัตว์เป็นพวกสัตว์ มีพิษ มาพวกผีปีศาจวิญญาณล่อนเล่ค่ะ อันนี้ก็จะไม่มากวนหรือว่าไม่มากล้าวกล่ายเราค่ะ เพราะว่ามีหลวงพ่อเดิมท่านปกปักรักษาศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ทุกท่าน ค่ะ สุดท้ายนี้ก็น้ำขอฝากขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้น้ำด้วยนะคะ เพื่อ จะได้ มีกำลังใจแล้วก็ทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกท่าน จะได้แบบว่า หามีดเล่มสวยๆงามๆยุคต้นๆหรือว่า มีมีดหลวงพ่อกวยพ่อกันหลวงพ่อเดิมค่ะ มาให้ทุกท่านได้รับชมต่อๆไปอีกนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอฝากขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ